สวัสดีครับ กับข้าวในครัววันนี้เราจะมาทำเมนูหมูย่างตะไคร้กันครับ พร้อมการทำซอสหมักหมูตะไคร้นะครับ ง่ายๆ และวิธีการย่างหมูด้วยหม้ออบลมร้อนนะครับ ว่าใช้ไฟเท่าไรอะไรยังไงนะครับ เพื่อให้ได้หมูนุ่มชุ่มฉ่ำเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาทำเครื่องสำหรับหมักเป็นเครื่องหมักตะไคร้กันก่อนนะครับ ส่วนผสมแรกจะเป็นพริกไทยเม็ดนะครับ สามารถใส่ลงไปได้เลยนะครับ วันนี้เราใช้ 1 ช้อนชานะครับ จะค่อนข้างฉุนนิดนึงนะครับ ตามด้วยรากผักชี 3 ต้นนะครับ เอามาซอยก่อนนะครับ ตะไคร้ซอย 2 ต้นครับ กระเทียมไทยกลีบเล็กนะครับ 2 ช้อนโต๊ะครับผม เราจะโขลกส่วนผสมทุกอย่างนี้นะครับ ให้แหลกเข้ากันดีก่อนนะครับ พอโขลกจนแหลกเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะได้เครื่องหมักตะไคร้ที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำซอสกันต่อนะครับ ในขั้นตอนของการทำซอสนะครับ ส่วนผสมแรกจะเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ 2 ช้อนโต๊ะนะครับสำหรับน้ำตาลปี๊บครับ ตามด้วยผงปรุงรสหมูนะครับ 2 ช้อนชาครับ น้ำปลานะครับ 1.5 ช้อนโต๊ะหรือว่า 1 ช้อนโต๊ะครึ่งครับ น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะครับ ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันสำหรับผัดเล็กน้อยนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อให้หมูเรามันวาวแล้วก็น่าทานครับ น้ำสะอาดนะครับ ประมาณ 100 ml นะครับ จากนั้นนะครับ ตีให้น้ำตาลละลายนะครับ คนแบบนี้นะครับ จนน้ำตาลละลายเยอะที่สุดนะครับ โดยประมาณจะใช้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะได้ซอสมาแบบนี้ เราจะนำเครื่องหมักนะครับ ที่เราโขลกไว้ในขั้นตอนแรกนะครับ ลงมาผสมกับซอสเรานะครับ สูตรนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถทำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ใช้ได้ 1-2 สัปดาห์เลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้แช่แข็งไว้ได้เลยนะครับ เวลาจะใช้เราก็นำออกมาละลาย แล้วก็มาหมักกับเนื้อสัตว์เรานะครับ คนตรงนี้ให้เข้ากันดีนะครับ พอเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ซอสหมักตะไคร้แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นเนื้อหมูนะครับ เราใช้ส่วนของสันคอนะครับ 1 กิโลกรัมนะครับ ตามอัตราส่วนเลยนะครับ หั่นเป็นชิ้นขนาด 1-1.5 เซนติเมตรนะครับ เป็นความหนาที่พอเหมาะพอดีสำหรับการนำไปย่างนะครับ สุกง่ายข้างในฉ่ำไม่แห้งกระด้างเกินไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็นวดนะครับ ถ้ามีเวลาก็นวดราวๆ 3-5 นาทีเป็นอย่างต่ำนะครับ เพื่อให้เนื้อหมูนุ่มชุ่มฉ่ำเข้าเนื้อนะครับ หลังจากนั้นก็หมักไว้นะครับ ในตู้เย็นก็ได้หรือว่าข้างนอกก็ได้นะครับ ราวๆ 60 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อให้เครื่องต่างๆซึมเข้าไปเนื้อหมูนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะนำมาย่างด้วยหม้ออบลมร้อน วันนี้เราใช้ตะแกรงตัวสูงนะครับหม้อลักษณะนี้มันจะมีตะแกรง2แบบนะครับจะเป็นตะแกรงตัวต่ำแล้วก็ตะแกรงตัวสูงตัวที่ใกล้กับฝาเครื่องอบลมร้อนที่เป่าลมมานะครับ เราใช้เป็นตะแกรงตัวสูงนะครับเรียงอย่าให้ทับกันนะครับแล้วก็ใช้ไฟขนาด 225 องศาเซลเซียสนะครับเป็นเวลา 30 นาทีนะครับโดยที่ไม่ต้องกลับด้านนะครับ พอครบเวลา 30 นาทีนะครับก็สามารถเปิดออกมา หั่นทานได้เลยนะครับจะได้หมูสันคอย่างตะไคร้หน้าตาแบบนี้นะครับ ฉ่ำๆแบบนี้เลยถ้าใครอยากให้เกรียมกว่านี้นะครับก็เพิ่มไปอีกราวๆ5นาทีได้นะครับจะได้หมูที่แห้งลงมากว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับนี่นะครับลองไปทำทานดูนะครับสูตรนี้สามารถนำไปหมักกับเนื้อสัตว์อื่นๆได้อย่างที่บอกนะครับเนื้อวัวก็เหมาะมากๆนะครับแต่ถ้าเนื้อวัวแนะนำให้บีบสับปะรด เป็นชิ้นลงไปสักชิ้นหนึ่งก่อนนะครับอัตราส่วนต่างๆนะครับเดี๋ยวเขียนให้ที่ข้างล่างคลิปนะครับในฝั่งของ YouTube นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกับข้าวในครัวนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ต้องขอบคุณมากๆสวัสดีครับ